ที่ว่า
เราก็เลยต้องเป็นห่วงกันนิดหน่อย
ชมไปก่อนนะครับ
ฝากเจ้าหน้าที่ลงมาว่า
อืม
พี่ไทยบ้านนอกพี่ไทยบ้านนอกผมก็
นี่ครับความมีน้ำใจของแกนะครับ
อืม
แกให้พวกเราเรายูทูบเนี่ย
เดินไปนะครับเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝาก
ทิ้งแกไว้ได้ยังไงเนาะเราก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนกัน
ทำไมของเราเปิด
ฝากเป็นไก่ทอดนะ
ไฟไม่ได้เนี่ย
จนกว่าจะ
ครับ
อ่า
ซึ่ง
หลับกันไปหลับกันไปข้างนึง
เพิ่นฝากลงมาจากคุณลุงนะครับคุณลุง
หลับเราก็จะผัด
ไก่ลูกไก่
เป็นเป็น
กันมานั่งเฝ้า
พลเพิ่นฝากมา
ไก่ทอดกับ
นี่ไก่
ให้ไทยบ้านนอกเด้อเพิ่
อ๋อพี่อ๋อนี่กอง
ส้มตำหมอ
นบอกว่าซั่นนะครับ
บัญชาการอยู่นั่น
ผมก็ไปรับกับทางเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ
ลุงเอาไก่ เค เอฟซีมาให้กิน
เมื่อกี้นะครับ
มามามา
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา
มาลูกมา
เอาเป็นไก่ทอด
ชาแนลด้วยนะคะ
เด้อครับอยู่ในกล่อง
ได้นะ
นี่ได้แล้ว
ขยับขากล้องบอกโอ้กล้องเราจะหนีขวางนี่
ไม่เป็นไรถ่ายทั้งขากล้องเลยเมื่อกี้
เออ กล้องเจ้าของขากวางเขา
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้ก็คือ
ไก่นะคะ
แบบนี้เนาะ
นี่ไก่นะคะไก่
ไก่เค เอฟ ซี ของลุงพลนะครับตะโกนออกมาจากข้างบนเลย
รู้ ไก่ลุงพล
ไก่ลุงพล
อ๋อนะครับผม
ไม่ใช่ไข่ลุงพลนะคะ
ลุงพล
อย่าไปบอกไก่
ไก่ลุงพล
ฝากอ่าของ
นะคะไก่
ตะโกนออกมาเลยนะครับ
มาให้พี่ไทยบ้านนอกเด้อครับผม
ที่ก็ เรียกหาพี่ไทยบ้านนอกว่าเอามาเอาแล้วลุงพลฝากของดีมาให้เหรอ
เออ พี่ไทยบ้านนอกก็รับจากอ่า
วันนั้นนะคะ
ของอร่อยนะครับมีส้มตำมาด้วยนะครับนี่
พี่เจ้าหน้าที่นะครับผมเอาลงมาให้
ห่วงก็ต้นหอมกับพี่ออสไม่ได้กินนะคะเนาะ
อะไรห่อนะครับ ทุเรียนหรือเปล่าครับนี่
อย่างดีเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
เขาก็ให้เก็บของกินมาหมดนะคะเนาะ
ม่วงอืม
อันนี้นี่นี่อยาก
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
เนี่ยส้มตำอ่ะอยากเปิดฝานี่ส้มตำนะคะไม่ใช่
ส้มตำอ๋อส้มตำครับ
ส้มตำ
นี่ครับ
เอามาจากกกอก
พวกเรา กินได้ทุกคนนะผมผมนะครับ
มีไหมมีน้ำน้ำมีน้ำน้ำตกไก่อยู่นะคะ
เอานะครับ
อนุญาตก่อนเด้อ
เต็มกล่องเหมือนเดิม
อ๋อแสดงค่อยหมดเลย
อันนี้คือเป็นเป็นมาเป็นถุงเนาะมาเป็น
ไป
อ่าเป็น
ทาง
ไก่ทอดนะครับเค
คุณลุงเพิ่นนะครับเพิ่นได้ฝากทางเจ้าหน้าที่
เอฟซี นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
ไปรับมาแล้วก็ให้
อืม
ผมกับบอจ้าของที่หยังผมก็อยู่ตะพุ่นเสียงเพิ่น
งาน YouTube
อ๋อ
นะครับ
อ่า
เพิ่นบอกว่า
พี่น้อง YouTube กินด้วยกันครับ
เห็นทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเอิ้นว่า
อ๋อ
ไทยบ้านนอกไทยบ้านนอก
ครับผมขอบคุณทุกท่าน
ผม
อืม
นะครับผมที่แวะ
ก็นึกว่าเพิ่นเอิ้นผม
บังไหม
มาให้กำลังใจนะครับป๊อป๊อป๊อ
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดหยังผมก็บ่จักรายละเอียด วันนี้พอไปหาเจ้าหน้าที่ก็เห็นเป็นถุงแบบมีห้อยมานะ
เฮ้ย ของใครเนี่ย
ของพี่ไทยบ้านนอก
คือว่าน่าจะเป็นอะไรสักอย่างเพิ่น
เอาทำไมมัน หลุด
เป็นแนวอื่นบ่หรือจังไดก็พอมาเบิ่ง
แกอัดคลิปเสร็จหรือยังเนาะ
แกะเบิ่งข้างในครับ แต่ได้กลิ่นหอมๆอยู่ก็ว่าสิเป็นแนวแซ่บอยู่ปะโถ
พี่ไทยบ้าน อ๋อแกอัดคลิปอยู่ที่นู่นครับ
พอแกะมาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเป็นไก่
อัดคลิป
ครับ
ทอด
แซ่บไหมล่ะ
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินเลย ครับเป็นไก่ทอดนะครับ
เอา
โอ้
เอ่อชม
เปิดแบตแล้ว
ไปไหนแล้วมืดไปไหนอย่างนั้น
ไปเรื่อยๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ไฟแล้ว
ไปไปในรถ
ทรมานแท้เนาะถ่ายคลิป
อันนี้เปิดยังไงเนี่ย
เออเออเออ
ไทยบ้านนอกก็ได้
โอ้ยไอโฟน ไม่กล้าแตะครับไอโฟนไม่รู้จัก
ค่ะนี่คือไก่
เปิดไม่
หลุด
นะคะไก่เราต้มตำนะคะ
เป็นเด้ไอโฟนเนี่ย
เอ้า
เอฟ ซี
ครับผมเป็นเป็นไก่ทอดนะครับผมก็
ไก่คุณลุงให้มานะคะน้องไก่
มีไก่ทอดแล้วก็ส้มตำนะครับผมเอาส้มตำนั่นชุดใช่หรือเปล่า
บ่ฮู้ว่าโอ้อาจจะเป็นอะไรอื่น เอามา นะครับแต่ว่าทาง
สว่างเลยนะสว่างเอา
คุณลุงท่าน
ที่ท่านเปิด
เอาลงมาฝากนะครับแต่การดีที่สุดนะครับ
อ๋อไก่ทอดเค
ก็คือพอดีมื้อนี้อยู่นำกันกับพี่น้องหลายท่านนะครับ
เอฟ ซี ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องน้อยช่องใหญ่เนาะก็มีช่องของพี่ใหญ่เฮาทางพี่อ๋อ
ครับ ส้มตำ
นะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่แล้วก็พี่รัชนีงามท่านะครับ
ส้มตำมามาตอนเย็น
วีออสแล้วก็ทาง
ครับ
ครับ
พี่บ่าวต้อยแล้วก็พี่สาวดาเนาะ
ครับโซดา
แล้วก็โจ้กกอกนะครับ ผมแล้วก็ทางนั่นก็คือของ
โดกับคูณ
ของอัน
ลุงพล
อืม
ของจักรีเนาะ
บ่าวตอย
มา
เออ
พี่เอ็มไปไหน
จากที่
แล้วก็
จักรี แล้วก็อยู่ตรงพุ่นกับเป็นของช่อง
ฮะ พี่เอ็มไปไหน
ชุนี พี่อ๋อนะคะ
เอ่อพี่จันหอมนะครับอยู่ด้วยกันหลายคนเนาะพี่น้อง
พี่เอ็มไปไหน
เจ้า
โอ้
เฮา
กกอก
ถาม
ก็สิแบ่งกันกินพี่น้องเอ้ย
จักรีนะคะ
นะครับก็
อ่าอ่าน้องฝนเลิกงานแล้วเหรอ
เป็น สิ่งที่คุณลุงเพิ่นฝากมาให้
เบรกใช่ไหม ไก่ค่ะไก่
หลายคนนะคะอยู่ที่นี่กันหลายคนนะคะ
แต่เพิ่นบอกว่า เอาไว้ทั้งเทิงเนี่ยย่านมดขึ้นนะครับมดจะขึ้นนะเพราะว่าในที่พักเนี่ย
อืม อืม
ไก่ค่ะไก่ไก่
ถ้าไม่กินนี่มดจะขึ้นเพราะฉะนั้นเอามาก็โจ้กกอกก็เอาขาโต้ใหญ่ไปแล้วครับผม
เอาขาตัวใหญ่โจ้กอกหยิบก่อน
ก็ก็เป็นตะแซ่บครับผม
พี่สาว
เลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดู
ดาเอาปีกเด้อ
โอ้พี่สาว
ดูหน่อยพี่ออดูหน่อยเขาทำ
อ้าว
ดาไป
อะไรกัน
พี่สาว
ก่อนหมู่
เนาะจ้า
ดาเอาปีกนะครับพี่สาวดาเอา
ค่ะนี่พี่จันหอมนี่เองจันหอมอีกจัน
โอ้
ปีก
หอมอีก
พี่จันหอมเอาไปแล้วอีกปีกหนึ่ง
นะ เอา
นี่
พี่น้อง
กินเลยนายเขาแซวนายเล่นไม่ใช่
ใช่นะคะ
เอาอก
เหรอ
ใช่
ไปเลยนะฮะ
โอ้ยไปเซล
สุดยอดสุดยอด
เอา
น้องนุ่งเว้ย
สมพอ
อกไปฮะ
พี่จันหอมก็เอาปีก
กิน
ตอน
ไป
กับส้มตำ
ค่ะ
ผมเปิด
ฮะ
พี่ดานะคะสวัสดีค่ะ
อ้าวจันหอมเอาปีกไปแล้วเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เอฟซีพี่ดา
ฮะ
ตอนผมเปิดครั้งแรกคือเต็มกล่องอยู่จนหอม
อืม เอา เบิ่งไปเบิ่งมาหายนะครับเออ
เปิด ของได้กินพอนะ
นี่ฮะได้
หายนะ
ไอ้หอมไม่ได้กินบ่
อกไก่ฮะอกไก่
โอ
เอาเอาพี่
ไก่หมดแล้วว่ะถือว่า
้ครับผมโอ้
เออบ่เป็นหยัง
เยอะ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 ครับ
ยครับผม
เอฟซีช่อง
ครบคนอยู่
เออ
จันหอม Channel นะ
อ่า
อ๋อนะครับผม
เหลือ พอพอพอดี
กินกินกิน
ได้
นี่เหลืออยู่นี่ครับเออพอดีนะครับ
ขาไก่ขาขาต้นใหญ่เลยนะพ่อพี่น้องนะครับ
เออแบ่งอ๋อพี่โอดิสั้น
กี่
เอารถเอารถ
เออได้
แบ่งแบ่งแบ่งกัน
นาย
ขาไก่
พี่อ๋อ
กับพี่โอให้ได้กินทุกท่านให้ได้กินทุกท่าน
เด้อพ่อพี่น้องเด้อบ่าวต่อยได้
อ่า
ผู้ละคำสองคำ
กินทุกคำ
นี่ก็เอาไปคนละติ่นละ
อืม
โจ้ก็ได้กิน
ติ่นนะคะเนาะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
แล้วเออ
ไทยบ้านนอกบอกว่าเปิดที่แรกเต็มติ่น
ได้เนี่ยฮะมาแล้วนี่ผมได้มาแล้วครับ
เออเออเอาแบ่งแบ่งแบ่งกันเด้อแบ่งกันเด้อ
ติ่นเต็มกล่องนะคะ อ่า
เออ
นี่มะละกอด้วย
ส่วนกระดูกเก็บไว้ให้ไทยบ้านนอกเด้อกระดูก
ก็ได้คนละชิ้นละชิ้นแล้วนะคะ โอ้นะคะ
<laughs> ที่ไทยบ้านนอกบอกเอากระดูกไว้ด้วยนะครับ
พี่
กระดูก
ผมพ่อ
พี่รัฐนะคะอยู่
เวลาย่ำมันสิกึด
พี่น้อง
กันทุกคนนะวันนี้นะคะ
กึดเด้มันแซ่บคืออย่าง
เอฟซี ถามอยู่กันกี่คนนะคะเนาะอยู่กันหลายคน
เออ กระดูกก็กระดูกอ่อน
อันนี้
ลืมเด้อ
นะครับผมพ่อแม่
โอ้ไทยบ้าน
กระดูก
พี่น้อง
นอกยังเหลืออยู่
มันน่ะ
วันนี้เรามีเพื่อน
นะคะนึกว่าไม่ได้กินนะคะนึกว่า
กว่าจะได้
กระดูกมันเหลือไว้ให้ไทยบ้านนอกเด้อเวลาย่ำมันจะกึดกึดนะมันแซ่บ
อืม
มันนัวได้หนอเอ
กึดกึดกระดูกอ่อนบ่
กระดูก
อ
เอาพี่เหรอ
ส่วนกระดูกแข็ง
กระดูกไทยเอ้ยกระดูกกระดูกไทย
นี่นะคะเอฟซี
กระดูกอ่อนเนาะ
ๆโอ้สรุปโอ้ยังคงเหลือให้เป็นดูต่างหน้า
<laughs>
นึกว่าคนไปรับไม่ได้
รักยูทูบเบอร์
อืม
กินแล้ว
ทุกคนทุกท่านนะครับ
มัวแต่ถ่ายคลิปนะคะคนไปรับ
ค่ะขอบคุณมากนะค
อืม
พี่น้องเอาขอบคุณ
ะ
ครับผม
หลายๆนะครับ
อ่ะกินกิน
อืมกินกินกิน
กินเลยเดี๋ยว
พี่
เดี๋ยวไปเอามีดมาปอกมะม่วงกินกัน
พี่รัชนีก็มาด้วยนะครับ
เออมะม่วง
ค่ะค่ะ
แล้วก็พี่อ๋อ
กินมะม่วงนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ด้วย
พี่ดาเอามาใช่ไหมมะม่วงพี่ดาเนาะ
อ่าสาวดาครับผม
จ้าจ้าเดี๋ยวไปเอา
ทางคุณลุงนะครับผม
อันสรุปนี่ไก่ลุงพล
มะม่วงมา
ที่เพิ่นฝาก
มะม่วงพี่ดานะคะ
มาให้นะครับสาธุนะครับขอให้คุณลุงนะครับได้ผ่านพ้น
อืมครับ
นี่ไก่ลุงพลนะมะม่วงพี่ดานะคะเนาะ
ปัญหาแล้วก็อุปสรรคเรื่องราวต่างๆเด้อคุณลุงเด้อ
อ่านะครับ
วันนี้เราดีใจนะคะพี่อ๋อก็กลับ
เรื่องความรักความคิดฮอดคิดถึง
ขอบคุณ
มาแล้ว
จากไทยบ้าน
ทุกท่าน
นะคะ
นอกเด้อนะ
นะครับ
ทุกท่าน
ครับพี่น้อง
ผมพ่อแม่
นะคะเนาะ
ยูทูบเบอร์
พี่น้องนะครับ
เนี่ยอันนี้เก็บไว้เถอะ
ทุกท่านทุกๆ
พี่อ๋ออยู่
เดี๋ยวไปเอามาใหม่
คนนะครับ
ข้างบนนะคะพี่อ๋อส่งเสียง
อืม
ทั้งที่อยู่ที่
หน่อย
สวัสดีครับ
ที่อยู่ที่
น่าเห็นไหมพี่อ๋ออยู่ข้างบนค่ะยิ้มกันใหญ่
ที่อยู่ที่หน้าสภนี้นะครับพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนแล้วก็เอฟ
พี่อ๋อพี่รัตนะคะตอนนี้เราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะพี่สาวดานะคะเนาะ
ซี ทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจให้ทางคุณลุงเด้อนะครับผม
พี่สาวดามา
ครับ
นะครับสาธุครับขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับขอให้
ขอบคุณนะคะแอดก็นึกว่าพี่ดามาแล้ว อร่อยไหมส้มตำพี่อ๋อ
อันนี้ก็ม
ครับผมีสาธุครับผม
อ่า สื่อด้วยนะครับผม
ผู้ใดเอาไปแล้วบัดนี้คือเรือตะกองบัดนี้
เอานะ
อยู่อยู่อยู่
โอ้ยังอยู่บ่
อยู่
เยอะอยู่
โอ้ยังอยู่ซะ
ตา ตาลายแล้วนะคะ
<laughs> เก่าอยู่ <laughs> ไก่หายนะ
ไก่หาย
โจนั่งกินนั่นโจไม่ฟังใครแล้วเลย
ครับผมอืม โจ้หยิบอย่างเดียว
เอา
แจ็
ครับผม
บ่เอาบ่น้ำตาลมานี่บ่เอาบ่
คกี้กินแล้วยัง
อืม
น้ำ
แจ็คกี้นะคะน้องแจ็คกี้อยู่โน่นนะคะเอฟ
<laughs> น้ำพริกโอ้มีน้ำพริกอีกเอา
ซี
เออ
ครับครับครับ
เออ
เนี่ยเยอะเลยอ่ะ
น้ำอันนี้ก็แซ่บเด้อยากกินอะไรก็เอาไปจิ้มมองนั้นหรือแซ่บโลด
อืม
ครับครับครับ
อืม
ตะกี้น้องตะกี้ไม่เห็นนั่งนู่นนะคะเนาะ
ใครบ่มีไก่ก็จิ้มกับน้ำจิ้มเหมือนกับข้าวเหนียวฮ้อนๆก็แซ่บนะพี่น้อง
ด้วย
นะครับเอาคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดเอามีตำหุ่งอีกบ่ซะ
ก็น่าจะมียูทูบเบอร์นะครับอยู่หน้าบ้านลุงนะครับอยู่หน้า
มีตำมะฮุ่งอีก
ตามมาหงเอามา
บ้านลุงนะ
เดี๋ยวป้าดาไป
จันหอมเอา
อื
มียูทูบเบอร์อยู่หน้าบ้านลุงก็
มา
ม
ถ่ายทอดสดนะครับ
มาให้น้องเขากินมะม่วงกันเนาะ
โอ้ยบ่มีข้าวเหนียวจากปั้นมันก็บ่เป็นตาจ้ำแล้วซะเอาขนมปังนี่บ่จ้ำตำหุ่ง
นี่แหละจะมองตามพี่
เออขนขนมปังนี่แล้วจำโหลด
เดี๋ยวไปหาข้าวน่าจะเหลือสักถุงอยู่นะคะแอดน่าจะเหลือสักถุง
เป็นเขาเป็นข้าวเหนียวเดียว
อืม
นะคะเนาะเดี๋ยวไปดูในรถว่ามีหรือเปล่าเมื่อเช้าเหมือนเอาไว้ถุงหนึ่งนะคะเนาะ
ว้าวีออกินไม่เหลือทอดกระดูกบาดนี้
อืม เออกระดูกบ่เหลือครับ
แซ่บหลาย
มันเสียบหลายครับกระดูกบ่เหลือครับ
แซ่บ แซ่บครับผมบีออสบอกแซ่บหลายว่างั้นโอ
ไก่ของลุงเนี่ยสุดยอดครับ
ไก่ข้องลุงนะคะ
ย
ไก่ไก่ลุงครับ
โคตรเกลี้ยงเลยครับไก่
อืม
ไก่ลุง
ก็ ไก่ลุง
เจ้าของคนไหนมายังไม่ได้กินอยู่เลย
ไก่ลุงนะครับผมโอ้ยเจ้าของไก่
เจ้าของนี่ด้วยครับ
โอ้ยเอามาแจกเอ่อพี่ๆน้องๆหมดเลยนะครับผมพ่อแม่
ครับบริการครับผมมาบางคนพี่น้องเอ้ย แต่นั้นมันสิบ่หลงเหลือ
โอ้
พี่น้องนะ
แม้แต่กระดูกเลยเนาะ
เหลืออันใหญ่อยู่
เออ
ถ้าไม่ท่วงเลยบอก
เจ้าของไก่ถ้าไม่ทวงไม่เหลือให้สักชิ้นนะครับผม
ถ้ามาท่วงเลยมันก็อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวจะกล่องเนื้อ
นะ
เออเหลือแต่กล่อง
ดีมากดีมาก
เอากล่องไป
เลย
ดีมาก
จิ้มแจ่วแล้วพี่
อืม
สว่างเลย
เออครับผมครับผม
ครับผม
สว่างเลย
บ่าวตอยก็ได้ขาต้น
โอ้แซ่บแซ่บครับขอบพระคุณหลายๆนะครับ
อันหนึ่งนะครับผมอืม
อาตั้งไม่อยู่
สบายดีครับผมโปร่งโป้งเป้ง
เป็นและปิด
อ๋อ
ยอดครับผม
ระวังมันจะจะล้ม
เสียงดังไม่ได้นะเสียง
ค่ะไก่ไก่ไก่รัก YouTube ลุงทุกคนสายลุงทุกคนสู้ๆค่ะ
นี่ขอบคุณนะครับ
โอ้
ขอบคุณมากนะคะ
โอเคโอเค
อ๋อค่ะ น้องอ้อยค่ะสวัสดีค่ะพี่สาวเป็นไดพ่องวันนี้น้องบอกมีเวลามา
ผมอันนั้นเป็นจักรีนะครับ โอ้
ดูงานให้เลยไม่เป็นอย่างเก้าน้อย
ลุงปล่อยขาไก่ลงมาก็
ทำงานไปเจ้านะคะเนาะ ค่ะ
เกลี้ยงทับเลยพ่อพี่น้องนะ
แอดคืนนี้เฝ้าอยู่ลุงนะคะ ถ้าแอดเฝ้าอยู่ค่ะ
อืม
อยู่กันหลายนะคะน้อง
เอานะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะเพื่อนสู้ๆนะคะเนาะ
อ้าว ไก่หาย
ขอบคุณครับ
ไก่ไก่ต่อหาย
เอ้า
ยุ่งแล้วไก่ต่อหาย
เป็นยังไงถึงเป็นอย่างนั้น
หายสักกล่องเลยมันเหลือแต่น้ำส้ม
ตั้งกล่องแล้วครับผม